ไว้บ่ จบกันนะ นั่นเด็ก
โอ้ยอีหลีว่ะ
ถึงลาไม่ต้องล็อกหรอก นะคุณหน่อยนะ นะ คุณหน่อยนะ คุณใหญ่เป็นตา คุณหน่อยช่วยบอกหอย ก้อย
ขาอยู่หันละอาจารย์มาอยู่นี่ ย่างโคก
เอาไหมให้ไปเรื่อยๆ
บ้านแล้วครับบ้าน
โอ้ยตัวเนี่ยตัว
ยก ที่จะตรวจเนี่ย
บักหอยสิบบาท
เห็นแล้ว
เขาได้ไป เขาได้บักง่ายหลายตัวแล้วครับจะเหรียญมีดมีดคุณยังเกี่ยวเหรียญนึง
พอบอกว่าอย่าเอาคู่ เกี่ยวเด้
พี่
เอาขึ้นแล้ว
น้อยเจน
พ่อเก่าคู่หน่อยได้ใส่บักไม้ไป
อันนั้นมันบ่ออกได้สองอัน
ออก
ยาเก่าขึ้นมันเบิดได้เพียง
มันจะว่าได้แพ้ปีหน้า
สิเพื่อปีน้ำ
นี่ใส่ครับถือว่านี่ใส่ครับนี่ครับ จับเลยพ่อ จับไม่แห้งจับหัวมันมาดิจับหัว ไปไป ยกโทษครับยกโทษนะครับ ไปเลยครับ
ค่อยๆย่าง
ใส่น้ำข้าวหมู โอ้ยบักนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
อ่ามันบ่เนาะ
ไปข้างนี้แล้ว
ได้ยังสั้นได้บอกพ่อไหมเออ
ไปบอกเอาไป แล้วก็ก้มลงเนาะ
ไอ้คุณหน่อยละ ไปคุณมา คุณหน่อยไหม คุณไงตาผมไปเก็บไปเอาก้อนแล้วเนาะ
ครับผม
เอากับคู่น่ะไปนี่นี่นี่ลูก
เบิ่งครับสาแล้วครับข้างคุณ เครื่องมีบ่ครับมาตกสา
เอาไม่ยังคู่ไง เอาก้อนไง ไงเครื่องหมดอ่ะ
ฮะ
เจ้าไงเครื่องมันสูบซ่อนก่อนบ่
ไว้ มึงจะใส่น้ำแหน่ไม่ต้องใส่น้ำหรอกไม่ต้องใส่หรอก
โอ้ของไทยแล้วน่าเจ็บแบบเดี๋ยวได้บอกจบไปด้วย
เบิดแล้วครับนี่นะครับล่อน้ำแพงครับ โอเคครับติดตามครับผมล่อน้ำแพงครับผม เครื่องมีห้องบ่เอาครับ ห้องมือครับ ดูครับป่าบ้านนุ่งน้ำนุ่งน้ำนี่ ใกล้แล้วครับผม ใกล้จะตายแล้ว โอ้
โอ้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 
เฮ้ยครับเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนไปแล้วบ่
โอ้ปลาสลิดเบิ้งปลาสลิดแม่นี่ครับ
เบิ่งดูน่ะ เปิดฝาออกลูก
เอาแม่ม
หืม
เบิ้งครับเพียโอ้ปลาสลิดเนี่ย คุณจอนกุ้งกับมีคุณปลาไหล มาครับ
เจ้านั่นนั่นนั่นขาขาขาปากคอเจ้า
นี่ปลาคอ แม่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 เอามาครับ
ฝาแล้วครับจับมาครับ
เบิ้งครับ เบิ้งครับ
เสียแล้วครับ
ป่าเฮาบ่เสียบ่เสีย บักนี่ มีไส้ถือว่ามีไส้ครับ ตัวบักไงเด้พันครับ เบิ้งครับเบิ้ง
นี่ไว้ท้องสีความ
เบิ้งป่าอสมอครับ
อันนี้บ่แมนครับตัวนี้
ปลากระเดิดครับ
ตัวนี้บ่แมนครับตัวนี้ไม่หน่อย ยังไม่แมนคนนี้
ปลาสลิดกับว่าเป็นตัวน้อยนี่ครับอยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ
เอาบ้างไป
มึงบักหอยเลยครับอ้วนพี่ครับ
ฝาน
เอาเนาะบักหอยเอาใส่กระคู่แตกไว้
มันไปใส่บุกับคุณยายเสียแล้ว
เบิ้งครับปลาเข็งครับ นี่โอ้ไปแล้ว
เอาเอาใส่เอา อย่าไปเหยียบคู่ปากแค่นั้น
สะสองร้อยครับคุ้มครับ
เดี๋ยวมันเหยียบ
คุ้มแปะคุ้มครับ
ผู้นึงสาผู้นึงเหยียบขึ้นบ่ไหว
พันในบกครับ
ถอยถอยนับไป
เอาครับที่ตามครับผม คุณหนังบืนขึ้นทุกคน
เอาครั้งเก่ามา
เอา ที่ตามครับเดี๋ยวผมจะเปี้ยงน้ำมองนี่ไปเพิ่นนะครับละ
คือมาดังไฟว่าทายบรรยากาศดังไฟตัว ข้างหนอง
โอเคครับผมเดี๋ยวกล้องนี่ตากล้องนะครับติดตามครับ
พุ่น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 เบิ้งมือพ่อแมนย่างขึ้นไปย่างขึ้นไปครับย่างขึ้นไปย่างขึ้นหยุดกึก
เห็นบางไงดินพ่อไทยย่างไป
งุ่ม
โป้ตีนนี่ของงุ่มบาทเนี่ย
เพิ่งครับเห็นป่าปะครับไปแล้วเที่ย เรียนลงทีแล้วครับโอ้เรียนเรียนเที่ยวไปนะครับ ปลาหอยครับก้อนหินครับผม
เด็กน้อยก็ม้วนไปแล้วครับ เด็กน้อยเด็กน้อยบรรยากาศเด็กน้อยไม่เด็กน้อยคนเดียวครับเมื่อนี่
โอ้โอ้ทำบักเลือกครับที่ตังนี้เสียวได้ครับ
นี่นี่มาแล้วลูก มาเอามาเอานี่ พ่อเห็นแล้วอย่าลุยอย่างสัตว์ ปลาดุกที่ปัก
ตาเพื่อนไปครับน้ำครับ
นี่ งุ้มลง
นั่นเดี๋ยวหัว
ปล่อย มือมือมือจังสี่เวลางุ้มปลา งุ้มงุ้ม มันลอยมาหาบ่แล้ว ไป
เอาเหยียบคู่นะเอาหลุดมือช่วย
หลุดมือ ไปถ้าหลุดมือก็ปล่อย ลุก
ได้แล้วป่ะ
เออปล่อยมันไปปล่อยมันไปลูก
บรรยากาศรอบๆครับผมสูบสาน้ำออกไปนี้
ได้แล้วแหละ
ว่า เดี๋ยวปล่อย
มาหันบักไงมันเรียนเขามานี่ครับ โบกเลยครับผม
ไปใส่ว่า
ไม่ป่ะ
โอ้เบิ้งครับปลาสลิดครับ เบิ้งครับผมลังออกมาครับ ลังรัวๆครับซุ่มเขาไม่ใกล้ครับมันเห็นครับ โอ้โห เดี๋ยวครับเดี๋ยวยังบอกกันครับไปสูบน้ำออกอีกกัน ว้ามึงปลาสลิดครับ นี่ตัวเมียทำฝ่ามือครับ
โอ้โยนขึ้นมาอย่าง
เดี๋ยวบอกครับเดี๋ยวบอก ถอน้ำมาครับ
ตอมมาตัวพี่ตอม
นี่แหละ
นั่น
คู่ป่ะ
นี่รูปปลาสลิดปลานี่นี่นี่ปลาสลิด
นั่นอยู่เทิงอันนี้
เนี่ย
โมแมนนี่แม่มองน้ำไหลเออนั่นน่ะจับ
นี่นี่ตัวหนึ่ง
ปุ๊บปลาเด้น่ะกำ
นี่ตัวหนึ่งทั้งโคก
เยี่ยนไปเถอะ
อยู่น่ะ เห็นบ่น่ะ
นี่ตัวหนึ่งเห็นมัน นั่นละ พุ่นน่ะเตรียมมานั่นอยู่พุ่นน่ะฟอง
โอเคแล้วครับนี่
เดี๋ยว
อันหนูได้ป่ะ
เบิ้งครับผมจะพาไปเบิ้งอันนี้ครับ มันเหรียญกลครับปลาครับ พูดนะ
นี่เด้ลูกมาแล้วมันอยู่ข้างขาพ่อ
นี่ครับ
พุ่นน่ะตัวบนแย่ต่อมาแม่ตอม นั่น
โอ้ยจับครับ คูบเหรอครับ
เออกำแน่นๆกำ
ได้บ่ได้
เปิดฝา
แน่นๆครบ
ได้บ่ได้
เปิดฝาไว้
เอ้ย
กำแน่นๆ
หยิบเปียวลงน้ำเลิกกว่าเก่าดิ เบิ้งครับอยู่ในนี่ครับ
กำแน่นๆ
ปลาสลิดเบิ้งพูดะเบิ้งแม่นั่นครับ
เออ
นอนอยู่ในหลุมครับโอเคครับ
ปุ๊บ
เดี๋ยวทางแก้มเดี๋ยว
บัวเดี๋ยวสิไปท่านหาอยู่ท่านก็สูบน้ำ
เห็นแล้วครับอีกก็เลย เห็นอีกก็แล้วครับ
แต่ให้เราครับ
เห็นอีกแล้วครับนี่แล้วครับ
อืม
เพี่ยปลาสลิดตัวนี้เหรอ
ตัวแม่รู้ตัวคน
พ่อไม่รู้คือกัน
โอ้
ปลาอยู่ไม่มี
พอแล้วพอแล้ว เก็บเลย
ตั้งว่าหนึ่งอันนี้ นี่วะ
ที่ตรงนี้เจ้าเสียวอยู่ในขวดนี่ได้เอา
ผมบ่ได้ก็ปล่อยมันตัว
โอ้ยปลาโตเงี้ยแล้วเขาไปนี่
เดี๋ยวบอกจกโก
ถอยดูลูก ถอยได้
คุณตอมไปโจกเอาในหูพุ่น
บ่ได้บ่ได้
เห็นบ่
ตัวปลาดุก
นี่
นั่นแหละ
เออว่าเป็นนกอะ
โอ้บุกบุก
จ้าพี่ได้บ่จะเสียน้ำหู
ไอ้ดูหน้ามึงพี่ด้วย
บัดเขามาเอาลูกมีแผ่นก็เลยเป็นคลิป
นั่นนั่นดิ
เดี๋ยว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 ยังแห้งมันฟงครับผม
ปี ปีนี้มันมามาหรอกปีนี้มันมาปะได้
บ่มาอย่างได
มันมาอยู่บ่
ยังบ่ไปอยู่
เจ้
เราห่วยๆอยู่ที่ไหน
ปลาบ่ครับนี่ คุบครับดูบ่ครับบักนี่ไงบ่ครับ
เจ้ปลากระเดือด
อู้ยบักนี่ครับ
ปลายัง
ได้แล้วครับจับไปแห้ง ยกโชว์มาดิ ยกโชว์นะครับโอ้ย
นั่นไปเค็ง
หัวเจ้าฟ้ามันหน่อยป่านี่
เจ้ไม่เก็บปลา
มันเอาบ่ได้เนาะ
โอ้ยยังแห้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยว
โอ้ยโถ
พูด ดัง เราบ่ได้ว่าจังได
ได้ยินเสียงป่าป่ะครับ
เขา
เพิ่งครับผมเสียงไงเพิ่ง
เจ้า
พุ่น
ถั่ว ผมมาอยู่กลุ่ม
ก็ไปทางคุณตัว
อ๋อขอดูตัวหน่อยไหม
มันเอาบ่ได้เนาะ
พุ่นน่ะปลาข้อออกมาแล้วตัวบ่ใหญ่พุ่นน่ะ
ครับ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่คอตัว
ตัวนี้อยู่ตัวตัวไอ้นี่
มุดบังดูครับ มุดบังดูครับมุดบังดู
โอ้ยตกน้ำตกน้
ย้อนอย่าไปบอกร้านหมด
นี่บอกครับ
มันลงดีหลีเนี่ยพวกนี้
ำตัวบ่ใหญ่
นั่นเดี๋ยวลูก
เบิ้งครับปลาสลิดทอดมีแต่เมย์ไงป้าปลาเป็นมันไหน
นั่น
ขอบเสียงไอ้หนูก็บอก
โอ้ให้ไอ้หนูเอานี่ลูกจับป่านี่นะ ลูกถอย เฮ้ย ปลาดุกอีปักมืออ่ะนี่
ก้นออกเป็นบวก
บ่สิปุ่นบวกไปนี่ครับ
นี่เห็นบ่มีแต่ปลานี่จับใส่อยู่เห็นบ่นี่ นี่ถอย ปลายังบ่
ไกลก็ว่าเอาได้ยิน
ปลาอะไรบ่วะ
นี่ปลาไหลหูนึงอยู่นี่แลนลงอยู่อยู่หมดกลุ่มจุกอยืมเตื้อง
ปลาอะไรบ่วะ มันมี นั่นแหละจับดี
เวลาปากว่า
คุณทำใส่คุก
เวลาปากว่า
นี่ใส่กู เราต้องปลาดุกที่ลูกปลาดุกปลา
ปูยางเนี่ยไอ้ ไอ้นี่
โอ้ยตกน้ำ
เฮ้ยมันดันมาให้เหรอเนี่ย
กูด่าบ้านเราบอกพึ่ง
พุ่นน่ะ
โอ้ยผมลูกผมเจ้าว่าเขาเอาได้ยังไง เฮ้ยปล่อยมัน
ใหญ่มันเข้าไป เนี่ยข้าจะชมวิว
ผมครับ ปล่อยมันไงยังไงครับ
มันใหญ่
มันไงพวกแห้งมัน
ใหญ่
ตรงนี้หาปลานี่
โอ้ออกมาเหี่ยวเบิ้งครับบักนี้
พุ่น
หู จอม
พุ่นน่ะ
อ๋อถั่ว
สุดยอด
สองตัวโลครับ
พูดนะครับปักง่ายโคโลเลยครับผุ่นไม้ค้อนไม้
ทำแห้งไหมตาย
คือไดวะ ไอ้หนูคือเห็ดได้
เฮ้ย
มันจะกระดูกได้
อ๋อถั่ว
ไอ้หนูผู้ใหญ่แล้ว
นี่
เสี้ยนแน่ ไอ้หนูเพิ่นผู้ใหญ่แล้วลูกระวัง เบิ่งเพิ่น อย่านั่นดิ
โกงเดียวเลย
บ่ได้ดิ
มันเดือดมันตกลงหอดวะขนาดไม่กระสุดไหม
แต่มันเหลือลงบ่
ด้ามจก
เอาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บปลา เก็บปลาไว้ข้างนอก
ได้ละ
ได้แล้วก็ใส่ที่ นี่เห็นบ่ปลาคอเอานี่เห็นบ่
นี่ละค่ะ
ปลาดุกนี่
โอ้ยเอาเอาไหมนะ นะไปเอาไหมลูก
นี่ก็ได้ค่ะ
เฮ้ยเกี่ยวคอยเอาไว้เสียวะ คุณคุณคุณ
เอาสลิดเนี่ย
ได้ก็ได้ครับ
มันสิตายน้ำก่อนเด่น
ได้ก็ได้ครับ
ก็ว่าป่าอย่างมัน ดูลายดูไปไปมากปลาไหลบอกว่า
ปลาดุก
เอาดิ
พี่น่ะ
ปลาไหล
อ๋อเนี่ยเขาไปนี่ให้ว่าตำ
ได้ก็ได้ครับ
มีแต่ป่า
ได้ก็ได้ครับ มีน้ำปะ
ก้นก้นออกกว้างๆด้วย
ป่าไหนปลาไหล
ไปบอกคอเฮ้ยนี่มันออกมาแล้วเรียกบอกมาแล้วปลาดุก
ถอยลูกถอยปลาดุกบ่เอาบ่เอา
ตบหูมันเลยต่อม
มันโตปีนี้ไปบอกมันปวดที่ที่บอก
คุณน่ะมันเดินเดี๋ยวมันออกมาเอง นี่แม่นสิถือด้ามมักจก
นี่นะ
ก็ปลาไหลอยู่ดีบ้าง อะไรมาบ้าง
ปลาโลด
เป็นบัวไว้ตั้งแต่ถึงว่าเขาเอาบ่ได้
บนรถมันเก็บบ่พ่อ
มันมันสิออกมาแต่มาจับเอาไว้
แม่น
ที่สูบน้ำขึ้นมาเซ่มันดู อันนี้เนี่ยคนสูบขึ้นมาเท่านี้น้ำ ไปแต่ให้นี่สูบ
เอออย่างนี้นี่คู่กับคู่กับคู่
เก็บอยู่ช่วงนี้เลย
ระวังเลยจะเลื่อนไปมึงครับดีๆไม่ดี
ว่าเดี๋ยว ปลาดุก ปลารถว่ะ
ไว้ทำแพครับไว้ทำแพ ตอน ทุกปีนี้มีคือกันครับแต่ว่าบ่ได้ป่า
ได้อยู่นะครับ
อันนี้เซียน
ได้อยู่นะครับดีนี่ครับ
โอ้สูบไปกินมันอยู่บ่
อันนี้เซียนเซียนเพิ่นมาครับเซียนมา
อ๋อ
ได้อีกแล้วนะครับนี่ครับ
ถูก
ที่เห็นมันกระดังดันขึ้นมา
โอ้ปากกระเดือ
ปลาเนี่ย
มันลงไปเบิดแล้วตัว
ก้นออกกว้างๆมันค่อยจกได้
เจ้ามากวนเบิดลงเบิดแล้ว
นี่ครับได้แล้ว
พอบอกพ่อไปที่เด็กใช้กันด้วย
ถ้าเป็นสาเหมาเนาะเขาเจ้าสิเฮ็ดจังซี่เด้ เขาเจ้าสิเอา หมอแบตต่ำ เรียนออกมาไปเลย
นี่ปลาคอเห็นบ่คุบออกจาก นี่ เห็นบ่ปลาคุบลงแต่ลงคักๆเออไป
เอามันตัวกันมาปูนมา อ๋อลูกเจ้าจกเอาไปนี่จะทางนี้อ่ะ
เดี๋ยวต้องการนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้องการ
ทดสอบก่อน เนี่ยคักๆ ได้ดิ
บักเงี้ย
เป็นไงปะ แง่มันเอาออก
มึงครับ
บ่มีเลย
โบ้ยบ้านอย่างเงี้ยหอดบนบนเงี้ยเพียง
ตัวนึงขึ้นใช่ละว่าบักตอมหัน
พูดอะ
นี่เอาแม่เออ
นี่ก็ปลานี่แหละ
ปลาคอเมียมันเจ้าได้ไป
บ่มีบ่เห็นนะ
อ๋อตัวฝึกใหญ่
ว่าเห็นนั่นนี่เจ้าคุ้มจับอยู่หัน
โอ้แม่นเอาไหมเอาไหม อาจารย์มันบอกมา
หุ่นมันตัวกันไปทั้งหุ่น
ลูกไปบ้างบ่ละทางคุณ
มึงเห็นบ่นี่
อืม
เจ้าเงี้ยลองมึงมันถือป่าเจ้าสิสังสัมผัสได้เลยว่ามันถือป่าตึกตึก
ขอถุงมือแกนะ
บ่ได้
เอาไปได้
พูดอะ
อู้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 ป้าป้าป้าเออเออ
หาลงมาบนไปเลยนี่แหละ
แม่น
วันนี้แล้วว่า
เอาไปได้
ป้าพี่ ป้า
ไปไป
ฮัลโหล
อืมครับผม
ไปทั้ง
ป้า
บอลนะครับ
พ่อบอกป้าเนี่ย
จะบอกเลยจะบอก
พ่อบอกบงวะ
ปลาเข็งเขาเอ็นปลาเข็ง
ใส่พิษอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาไปได้นะ
มึงตกเข้าไปก็ตึกแล้วปลาดุก
ไปเดี๋ยวแม่ไม่มีละ
จับหางดึงมาได้ตัว
ว่าดี
โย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  โอ้ โยไปเขียน
ไป
ตอนนั้นนี่ปลาดุกน้ำ
เปิดเปิดเชียงในน้ำไปเลย
พ่อยังมาแบวทางคุณดูบ่
ยัง
ไปไหนปลากระปลาหลายๆก็ไปจับตัวปลากระเดือดได้ปะเนี่ย
มันบ่เห็น
นี่ปลาดุกออกมาเหรอ
ป่า มาชมผลงานครับ ครึ่งแรก
ถ้านี่เก็บอยู่ข้างหน้า
ยังมากินเขาอยู่ด้านล่างตอนนี้
จะว่าครึ่งแรกก่อนนะ จิบจิบดิแม่ง
จิบจิบ
แม่งตัดเต้าผมว่าคือขึ้นมาสูงเถอะว่ะ
ขอในถุงส่ง
รุ่นว่าแม่งแม่งอย่างไร
เพื่อนน่ะโอ้โห นี่ละนี่ละไอ้ข้างใน
นั่นเองนั่นเอง
ออกมาแล้ว
นั่นเองนั่นเอง
แม่งว่าโอ้แม่งตัดเต้าครับแม่งตัดเต้าไต่ขึ้นฮอดขาต้อย มันมาได้ไง
เพื่อน เลี้ยงปลา
ปลาอะไรไงปลารถไง
อ้าวมองนี่เป็นยังไงเนี่ยน้ำก็บดมาทำไม
ไปเปิดไปเปิดเครื่องไป น้ำบก
เห็นแต่ ปลาดุกหน่อย
คุณครับคุณครับมาแล้วครับ ผมนั่งถ่าเอาครับมาเนี่ย บายใจเชิบ
ไอ้แม่ก็ไม่ปล่อยมาหรอก
มาพี่มาพี่ต้องไปพี่มาดิ
ซึ่งไหนมาเลย
มาบังตัวนี้ครับ มาบังตัวนี้ครับ ขึ้นนะ มาบังตัวนี้ครับมาบังใกล้ครับผม
ไอ้แม่กูกวนไอ้ไอ้บอล
เกือบแม่นโบ้ฮือขึ้นครับ ลงมาครับลงมาจากจอครับเห็นเจ้าหางนะครับ
โอ้ยมันสิหัวสัตว์
คุ้มน้องครับบัดนี้
เก็ดแดงครับเก็ดแดง
เกือบเราอุ้ยไปแล้ว โอ้ยพอมีใส่ละ
ผู้นั้นอันนั้นออกมาอีกแล้ว
โอ้เสียว่ะ เฮ้ย มันขึ้นเทิงจังเลยครับ โอ้ได้ขึ้นเทิงไปอีกแล้วครับ มันต้องมีหมองขึ้นไปว่ะมันต้องขึ้นได้ว่ะแบบนี้ เอ้าตัวบักนี่ไหม เห็นหรอก เอาเข้าเห็น ตาย ตายครับ โอ้พี่พี่มันไปพี่ครับ นี่พูดไปพี่ครับ นี่ผมจะว่า นี่ โอ้ย พอมีใส่ครับพอมีใส่บนนี้ตรงนี้ พอมีใส่ครับพอมีใส่อ้วนตุ๊บ
โอ้โหเด็ดตัวง่ายแท้
หนึ่งสอง
มันเหมือนไม่ทั้งไหม
ฮึบ
เมิดไป
โอเคครับไปติดตามทางคุณเลยครับ
สาไปสามันเฮียนลงมาไม่เฮียนลงกับบ่ได้
ยังไง เรียกลงไปแล้วครับ
โอ้ เลือกก็แต่ตรงง่ายๆติพอเลย
เบิ้งครับนี่
อุ้ยตกลงสา
อุ้ยอุ้ย
เกือบมาลงสาครับ
อย่าเล่นเด่นเอา
บ่ได้อยู่
โอ้ได้อยู่
มุมกว้างนะครับผมมุมกว้างนี่
สุดยอด
ทางมาไหมทางมาไหมพี่พี่ไปทางมาไหมกะ เออทางมาขาดเลย
มันก็ดี
ตาได้
พี่มาพี่มา
เจ้าเฮ็ดหยัง
เอาผ่าไปออกแน่นะพิมพ์ ไม่พันข้อของ นี่เปียกคือเขา
ยักยังอุ้มอัญญาอยู่
ปะโก
แล้วพาไปไว้
เอาว่าเอาว่า
ยังจะมาบอกพ่อ
อย่าไปคอเทนี่นั่นคุณเอาไปลงงุ้มนี่คุณไป ไปไปลงงุ้มดูในหมองท่านในหาผมไปข้างขางที่พักโต๊ะไป
ตอมตอมไปล่างสูบไปลูก นี่นี่เห็นว่าลงไปล่างสูบน้ำพอไหมนี่ไงไหม ไอ้ยังพี่มาเมาคีล่าสัตว์นี่
เบิ่งครับปลาคอมีแต่บักใหญ่
นี่ตัว
ๆมาเบิ่งนี่นี่อีกคุณอ่ะ ปลาสลิดครับมีแต่บักใหญ่ๆเฮียนเห็นบ่คุณ โอเคครับติดตามครับผม
อู้ปลาดุก
โอ้ยคือว่าอุ้ยปลาดุกไปเก็บเอาวันเศร้าจังมา เอาอีดีเพีย น้องสองครั้งเดิมครับผม น้องแรกเก็บไปเรียบร้อย แต่ว่าน้องนี่น่ากินเงี้ยเก่าอีกสามเดียวครับ ยาเจียวขึ้นครับ
ตาม
คุณลุงก็ลงไป เรียกสูตรเก้าแล้วครับ
ตาม
สูตรออกงาถึงกัน โอเคครับผมติดตามครับ
มันหลักมาอยู่ตรงนี้พี่พี่พี่ เดี๋ยวพี่เราไปตรงนี้กัน
เกือบสาธุ
มีกันเก็บของเรื่องไป
โอ้ที่ต้องเก็บแต่ว่า
สั่งแบบสั่งนะป้าป้าป้านั่งลงไปกินนะ นี่ก็เขาหรือไม่กิน
โอ้ยเอามันเบิดว่ะ เอาจนมาพ่อ
พ่อไหน ปีนี้ขายเนาะ
เฮ็ดเงี้ยไหม
เอาตุ๊บ
บ่แม่นว่า ถูกถูกเก็บบอกเก็บบอกให้ดีดิ
ไปแล้วไปแล้วไปดูเป้าหมายแล้วนะ
บรรยากาศ
ทางในทางใต้ที่
เห็นว่าคนมันมาเป็นโเป็นโมนจากเราสาป่า
ไอ้พุทธหารหนาวซ้ำแจ็คนายสิบมาสิบคน
พลทหารจะได้ ได้สีตั้งพลทหารมาแต่ตัว
ได้สิบซ้ำพลทหารมาสิบสิบคนเนี่ยโอ้ย น่าว่ะ
โอ้ยสงสัยปีนี้ใจยืนเบิ่งว่ะ เริ่มเริ่มใจแล้วลูกพี่เอาไหมลูกพี่เดี๋ยวไปเป็นไง เปลี่ยนขึ้นมาครับ โอ้ยบางดีใจเพิ่นไหมไอ้ดีใจเพิ่นไหม
น้อยมันน้อยมันน้อย
มึงเดี๋ยวเอาดิ
ดูเก้า กินบาดไว้หรอกอย่าใส่ทั้ง
มันหมายอย่างตุก
ดูนะดูนะ แต่แต่เกี่ยว
นี่นี่บ่
ว่า
ฮัลโหล
หาจี
นะ
ไม่นั่งเบิ่งข้างหน้ายังบ่เบิด
ก็ไปแล้วเลย
ไกลแล้วเนี่ย
ลงมาอีกแล้ว
ไปนะปั่นไปก่อนเลย มาไม่อีกรอบเลย
มันหนามันดูกินอยู่นะ
ว่าเป่าวิ่ง
<laughs> เอาวิ่งมาดัก <laughs>
โอ้ยเข้าไหม
ยังไม่กว่า ฮะ
ก็ผ่านออก
ตัว
เข้าไหม
เดี๋ยวร้องลิ้น เดี๋ยวร้องลิ้นไป
ป้องกัน ป้องกันขายเป็นล้านก็บ่ขายบ่ นี่ดิ
ยาอันยามันฝึกไปฝึกไปโอ้ยกูขันนี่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 
พอดีหอม
บรรยากาศสูบปลานะครับ ตอนนี้กำลังสูบปลาน้ำบ่ทันได้บก บ่อที่สอง
มันลงไปพ่อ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 ตกได้พ่อนี่
เอาแม่แม่
นี่เลย
เบิร์ลงไป
พิษพิษ
เอาบอลเลย
เอาเกือบใส่ครับ พ่อครับ
ประสบการณ์ประสบการณ์
ครับผม
นี่น่าผู้ใดอยู่ได้ดอก
แต่ยังเป็นพวกผมอยู่ เอาดีไป แต่ว่าลูกแม่น้ำปะ เป็นคน โอ้นี่ประมาณไหน
มีพ่อทาง อยู่ได้ครับ
ไปอุดร เจ้าเจ้ามาอุดรจะเจอมีอะไรที่เนี่ย ที่เดี๋ยวไม่เห็นปลา
เรียบร้อยแล้วครับผม
หาปลาไหลง่าย
สำเร็จแล้วครับเบิ้งโนครับ
เบิ่งรถสภาพเจ้าคน
น้องนี่สามร้อยห้าสิบบาทครับ บัตรที่คุ้มบ่คุ้มครับ
น้องน้องนี่เลย
สองร้อยเออสามร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบ่
บอสามร้อยห้าสิบ
บ่
น้องพันสองร้อยห้าสิบครับ ได้ปลาขึ้นไปแล้วเติบนึงครับ ได้แม่นี่ขึ้นไปคุ้มนะครับ รุ่นไหนรู้ไหมพี่ นี่ดูเป็นนิ่มเลย
โอ้
หนีเว้ย
นิ่มอยู่หั่นข่อย แม่มันเริ่มหนีแบบสงสัยมันเต็มแล้ว
บ่เขาไปกินนี่ไปไหนวะ
นิ่มขี่อยู่เลย
มันอันเขานี่โถส้วมด้วย
บ่มี
คู่กันว่าเลย
ฮะ
แต่ไม่ได้ตัวมันลงก่อนแกก็เอา เข้าเก็บเลย ที่กลายว่าอะไร
เศร้าเศร้าแล้วกูเก็บต่อ
เอาเอาอันนี้ออกนะครับหัวย่องหยอง ผมเหี่ยวปลาตัวนี้บ้างครับนี่ครับมันอยู่นี่ครับ
ก็หาซีบ่ได้เนี่ย
ฮะ นี่ครับนี่นี่นี่
น้องกันกินนั้นหมุนไป
เดี๋ยวครับนี่
โอ้ย
เดี๋ยวครับผม ถังลงมาถังถังลงมาเย็บตั้งตั้ง
เนาะไปไปที่เดิมบ่ใครมี